วันนี้เราจะมาติดตามการปลูกฟักทองญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่เราเตรียมเมล็ดแล้วเอาใส่ลงไปในดินแล้ว ทีนี้ เมื่อได้ครบกำหนดวันนะคะ คือ 1-2 สัปดาห์นะคะ ก็จะได้ แบบนี้ละค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีลำต้นที่แข็งแรง มีใบที่สวยงาม เพราะว่า เราใช้ RD 2551 นะคะ เมื่อลำต้นเขาเติบโตมาเห็นเป็นใบเลี้ยงนะคะ เป็นใบเลี้ยงเนี่ย2ใบ และต่อมาก็จะเป็นใบจริงนะคะ เป็นลำต้นที่แข็งแรงทนทานนะคะ เหมาะสำหรับการที่จะเปลี่ยนที่อยู่แล้วค่ะ เปลี่ยนแล้วนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนที่อยู่จากฟักทองญี่ปุ่นปฐมวัย เตรียมเจริญเติบโตละนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการปลูกเลยนะคะ
มา เราช่วยกัน
ก่อนอื่นเราก็ นำ RD 2551 นะคะ ครึ่งนิดเดียวนะคะ ครึ่งช้อนชาใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปในบัวรดน้ำนะคะ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อื่นเราสามารถใช้ได้เลย แล้วเอา ค่อยๆลดราดลงไปที่ดินก่อนนะคะ เพื่อปรับสภาพดินให้ชุ่มชื้น เพื่อที่จะมีออกซิเจนนะคะ เพื่อปรับสภาพดิน ค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว ค่ะ โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ใช้พลั่ว ค่อยๆนำต้นฟักทองของเราเนี่ยแหละค่ะ
เอาดันมาก็ได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ ดันขึ้นมาอย่างนี้เลย
<laughs>
ต้องระวังรากไหมคะ
รากเขาจะสวย ต้องระวังด้วยค่ะ
ต้องระวังราก
ค่ะ ต้องใช้ความพยายามมากเลยได้แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะ แต่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเตรียมของเราไว้เรียบร้อยแล้วมันเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงมากเลยค่ะ แข็งแรงมากเลยเห็นไหมคะ หลังจากที่เราลดราด RD 2551 ไปที่เมล็ดของฟักทอง เพราะว่า ต้นฟักทองนี้ เป็นปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย ฟักทองญี่ปุ่น
แล้วลดอีกทีหนึ่ง
อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง ค่ะ
พอ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราก็เติมดินลงไปที่หลังก็ได้นะคะ
เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งเนาะเพราะว่าเราจะปลูกเป็นจำนวนเยอะเลยอันนี้เรามาสาธิตแค่สาธิตเฉยๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้กินลูกละนะคะ <laughs> ต้มก็ได้ผัดก็ได้นะคะทำขนมหวานก็ได้
ค่ะ <laughs>
<laughs>
ที่บ้านเพื่อนๆมีที่น้อยๆก็ทำได้นะคะลองทำดู
นี่แหละค่ะ
เอาดินนั้นใส่ก็ได้ค่ะ
มาน้ำหน่อยนึงค่ะน้ำรดนิดนึงเพราะว่าน้ำที่ก้นถุงเนี่ยเขาชุ่มชื้นอยู่แล้วพอเดี๋ยว เพราะว่าเขาได้รับความชุ่มชื้นอยู่แล้วเขาจะตั้งตัวเร็วนะคะตั้งตัวได้รวดเร็วมาก เหมือนเราปลูกพืชผักผลไม้ทั่วๆไปนะคะ
เอานี้ใส่
จะมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวคือเราผสมน้ำ ที่จะลดลาดเพื่อเตรียมดินให้มีออกซิเจนเยอะๆนะคะ แล้วฟื้นฟูดินให้ปรับสภาพพร้อมกับรากของต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
ใช้ RD2551 นี่แหละค่ะ นะคะผสมน้ำก่อนผสมน้ำแล้วก็ ลดราดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแล้วก็นำต้นไม้หรือผลไม้หรือผักเนี่ยที่เราจะปลูกนะคะ
อันนี้กี่วันลดทีคะบอกให้
อ๋ออันนี้3 วันค่ะ
อ๋อค่ะ
3 วันลดทีนึงเพราะว่าต้นลำต้นเขาอ่อนจะได้แข็งแรง
อืม อันนี้เติมดินอีกหน่อยนะคะ
นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงมากเลยนะคะดูที่ใบนะคะใบเนี่ยจะสวยงามมากเลยยอดจะแข็งแรงมากเลย
อันนี้เติมดินอีกหน่อยไหมคะ
นะคะ อ๋ออันนี้พอก่อนค่ะเพราะว่าเอาเหลือไว้นิดนึง
อ๋อค่ะ
ค่ะเอาเหลือไว้นิดนึงไม่ต้องเติมแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ อ่า
หลังจากที่เขาโตเยอะๆนะคะ
ค่ะ
โตแล้วเราค่อยเติมอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่ามีใบที่สวยงามคุณเห็นไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอะไรรบกวนเลยนะคะเพราะลำต้นแข็งแรงนะ
อืม โอ้
แล้วเดี๋ยวเรา เมื่อเราลง ไปในถุงแล้วนะคะเนี่ยนำต้นฟักทองลงไปแล้วก็จะดูขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามเลยค่ะหลังจากที่เราลงถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาชมสวนเลยค่ะ
หลังจากที่เราลงถุงแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเรามีบริเวณบ้านแบบเนี้ยเล็กๆนะคะ เราก็จะเอามา ใช้เชือกนะคะ โยงกับ ข้างบนนะคะ แล้วก็ เอามา ดึงต้นนี้ไว้อะค่ะ
ผูกไว้ค่ะผูกไว้ผูกไว้เพื่อที่
ค่ะ ผูกไว้เพื่อที่จะให้เขาตั้งตัว
ให้เขาตั้งตัวได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมคะเขาก็จะได้มีอันนี้เลื้อยขึ้นไป
ค่ะเขาก็เดิน อืม อันนี้ประมาณ3 สัปดาห์นะคะเนี่ย ต้นฟักทองนี่ค่ะหลังจากที่ เมื่อกี้2 สัปดาห์อันนี้ประมาณ3
ค่ะ
สัปดาห์ค่ะ
ค่ะแต่อันนี้ถ้าเราช่วยเขาเอาเชือกมา ยึดใช่ไหมคะยึดให้เขาไปได้แล้วเดี๋ยวใบเลี้ยงพวกนี้ค่ะก็จะหลุดแล้วเขาก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะแตก
ค่ะ
เลื้อยขึ้นไป
แตกใบแท้ใช่ไหมคะ ใบจริง
ค่ะ
เนี่ยค่ะถ้าเรามีบริเวณเล็กๆอะค่ะเราก็ทำแบบนี้ค่ะในบริเวณบ้านนะคะ
อยากให้เพื่อนๆเนาะที่อยากปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทดลองทานในบ้านเอง อะไรก็ได้ที่เรา เนี่ย ทำอย่างนี้แหละค่ะ แช่เมล็ดเสร็จพอได้
ค่ะ
สักประมาณ
อาทิตย์
แช่6 ชั่วโมงนะคะเมล็ดแล้วก็นั่น2 สัปดาห์ก็ประมาณที่แตกใบที่เพื่อ
ที่เราแยกเมื่อกี้
สาธิตให้ลงในถุงเมื่อกี้นะคะ
ลงถุงค่ะ
อันนี้คือ3 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ
ค่ะต้นนี้ได้3สัปดาห์แล้วนะคะ
ค่ะ 3 สัปดาห์ค่ะ
ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ใบเลี้ยงก็จะหลุดออกไป
ค่ะ
ค่ะค่ะเหมาะสำหรับ
นี่ค่ะ พื้นที่น้อยๆบ้านเล็กๆเผื่ออยากจะทำไว้ลองทำอะไรเล่นๆดูค่ะเพื่อ
พื้นที่น้อยๆบ้านเล็กๆค่ะค่ะ ค่ะ
หาอะไรทำเพลินๆนะคะ
เพลินๆค่ะแล้วก็ได้ประโยชน์กับ
ได้ประโยชน์กับเรา
ผักผลไม้ที่เรา
สุขภาพแล้วก็
ได้รับ
ได้สุขภาพแล้วก็ได้ ดูแลแก้เหงาอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้3 สัปดาห์นะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปชมอันนั้น4 สัปดาห์ค่ะ
4 สัปดาห์ว่าใบ
ว่ามันจะโตขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดู4
ค่ะ
สัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราได้ชม3
ตอนนี้ติดตาม
สัปดาห์ไปแล้วนะคะอันนี้4 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ
ค่ะได้
นี่ค่ะจะเริ่มเห็น
ใบใหญ่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ต้นโตขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
4สัปดาห์ผ่านไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ เนี่ยเราใช้เชือกพยุงเข้าไว้เพื่อที่ให้ลำต้นเขา
ตรงนู้น
แข็งตั้งขึ้น แล้วเขาก็จะได้เลื้อยขึ้นไป บนนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ
ค่ะ
จะมีใบจริง
ใบจริงหลายชั้นแล้วค่ะ
ที่แข็งแรงมากเลยค่ะ
ค่ะ
หลายชั้นเลยเตรียมแตกยอดของต้นแม่นะคะหรือ
ค่ะ
อันนี้
ต้นหลักนะคะเนี่ย
สี่ชั้นแล้วคะเนี่ย
อัน
แล้ว
ค่ะ
นี้คือ
ก็ใบใหญ่
ยอดหลักของลำต้นนะคะ เพื่อรอการตกแต่งระหว่างที่ออกดอกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะเริ่มแล้วค่ะแตกยอดแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นอีก
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มพันที่เชือกขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ อันนี้บริเวณในบ้านนะคะเนี่ย อันนี้ก็หน้าบ้านเราก็ทำได้
ค่ะ
เอาใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ ค่ะ
เนี่ยค่ะนิดเดียวเองเนี่ย
ใช้สอยได้
ใช้กระถางให้มีประโยชน์กระถางดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะที่เรา
ค่ะ เราไม่ต้องทิ้ง
สามารถที่ของที่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ เพื่อประหยัดเอามาไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาปลูกฟักทองดูเล่นๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนพุทรานะคะ
มีลูกด้วยนะคะ ลูกตอนนี้
เนี่ย
ลูกใหญ่แล้วค่ะ
ดอกเต็มเลยค่ะเนี่ย ดอกเต็มเลยผึ้งมาตอมเต็มเลยค่ะเนี่ย ค่ะ เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ลูกเล็กๆก็ออกนะ
อันนี้ของเขาอันเดิมนะคะเนี่ย
อันนี้เดิ
อันนี้ของเดิมค่ะ
มที่ว่ายังเขาไม่ได้ใช้ตั้งแต่ต้น
ยังไม่ได้ใช้ RD 2551 นะคะ
ค่ะ เขาไม่ได้ใช้ตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะลำต้นก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ลูกอะไรก็จะไม่ค่อยสวย ค่ะ
แต่อันนี้หลังจากใช้แล้ว
แต่อันนี้ ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะมีให้เปรียบเทียบนะคะว่า
เนี่ยค่ะ
ทั้งดอกทั้ง
กิ่งก้านจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็
แข็งแรงค่ะ
ลำต้นก็ใหญ่ขึ้นใบเนี่ยใหญ่ขึ้นอันนั้นดูลูกค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้น่ากินมาก
เนี่ยค่ะเห็นผลไหมคะ
อันนี้ลูกกำลังออกนะคะ
เลย
เป็นพวงแต่อันนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะเห็นชัดๆนะคะ <laughs> นะคะ เนี่ยลูกใหญ่เลยนะคะแล้วผิวสวย
ค่ะ
ผิวจะสวยเนียนนะคะ เนี่ย ก้านที่ผลของมันเนี่ยจะแข็งมากเลยนะคะ เนี่ย
ค่ะ
ไม่ร่วงไม่หลุดง่ายๆนะคะ หลังจากที่ใช้ RD 2551พ่นฉีดนะคะ
ค่ะ
ตามกำหนดเวลาที่ เราได้แนะนำเสนอไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น่ากินมากเลยลูกใหญ่
ค่ะ ลูกใหญ่และสังเกตนะคะเราใช้ RD เนี่ย ลดไปทั่วๆค่ะพ่นเนี่ยค่ะเราจะได้ ผักสวนครัวเพิ่มขึ้นมาอีก
ของแถม
ของแถม
งดงามอีกค่ะ
มีกะเพรานะคะหน้าบ้านเราก็จะมีพริกขึ้นค่ะ
ค่ะ
แบบว่าเยอะมากสด
ค่ะ
สดด้วยค่ะออก
เนี่ยโดยเฉพาะพุทราเนี่ย ออกทุกกิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้ก็มีนะคะ ดอกไม้เป็นผลพลอยได้จากการฉีดพ่นพุทรานะคะ
ค่ะ
ดอกไม้จะสวยมากเลย
สวยงาม ค่ะสวยงามค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ออกดอกแล้ว
ค่ะ
ดอกแข็งแรงนะคะ
นี่ไง
เขาจะหลบอยู่ที่ต้นพุทรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
เชิญชมได้เลยค่ะ ดอกสวยมากเลย ภายในสวนของเราเนี่ย
สวยสวย
มันจะเต็มไปด้วยผลไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ
ค่ะ
จะมีอากาศที่สดชื่นนะคะ นี่ไง
ค่ะ
<laughs> นะคะดอกสวย
ผักสวนครัวก็งามมากเลยค่ะ
กะเพราก็มีนะคะ หลายหลายอย่างเลย
เนี่ยค่ะทุกๆกิ่งเลยค่ะจะ มีทั้งดอกแล้วก็ลูกเล็กๆเล็กๆออกมาค่ะเพราะว่าเป็นความสมบูรณ์นะคะ
อากาศสดชื่นดีนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยออกลูก
ดูความสมบูรณ์ของใบค่ะ เขียวค่ะ และใบก็จะใหญ่
เนี่ยค่ะ
มีแมลงไหมคะ
แมลงไม่มีค่ะมีแต่ผึ้ง <laughs> ผึ้งมาผสมเกสรให้ค่ะ
มีแต่ผึ้งค่ะ
ผึ้งมาตอมมาเนี่ยผสมเกสรให้ทุกเช้าเลยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ของพุทรานี่ใช้ RD ยังไงบ้าง
ใช้
ใช้ RD 2551ค่ะเนี่ยฉีดพ่นเป็นประจำทุก
RD ค่ะ
5 วัน ใช้ไม่เยอะนะคะ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
พ่นทุก5 วันหรือ7 วันก็ได้ค่ะ ประมาณนั้น เนี่ยใช้ประจำนะคะ ดอกก็จะ
ดอกเยอะมากค่ะ
ดอกเยอะทุกต้นเลยค่ะเนี่ย
แล้วถ้าใบใหญ่นี่แสดงว่าเขา
สมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้เลยว่าใบนี่เป็นเงาเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ
ใช่ค่ะ
โดนแสงแดดแล้วจะเป็นเงา
ค่ะ
เป็นเงาแล้วก็
รับแสงแดดได้อย่างดี สังเคราะห์แสงได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ใบเขาสมบูรณ์ลูกเขาก็ต้องสมบูรณ์
สังเคราะห์แสงได้
ค่ะ
สมบูรณ์แบบเลยนะคะ เหมือนทำครัวนะคะ
อืม
หลังจากที่มีอาหารครบละมีน้ำนะคะ
อืม
มีน้ำมี RD 2551
ค่ะ
เป็นเหมือนว่า เป็นไออาหารที่บำรุงต้นพืชอย่างดีนะคะ จะเห็นว่า ใบเนี่ยสะท้อนแดดเลยนะคะ เป็นเงา สวยงามมาก เป็นใบที่ใหญ่แล้วก็ สมบูรณ์เหมือนในครัวของเรานะคะ ปรุงอาหารได้อร่อย แล้วเอาเลี้ยงลำต้นได้สบายมากนะคะ อร่อยสวย แล้วดื่มกินได้มากเลยนะคะ ก็จะผลิตผลออกมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวติดตามการปลูกฟักทองญี่ปุ่นตอนต่อไปนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ
ก็ติดต่อ
ต่อตามเบอร์โทร
พี่มาเลยได้เลยนะคะ
ค่ะเบอร์โทร
คุณแอดค่ะ 0812587740 ค่ะ
คุณแดงค่ะ 0897069530 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หรือพี่โรส
ค่ะรถนะคะ 0893571497 ค่ะยินดีให้บริการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาไปใช้เลยค่ะ
และ
ไม่ผิดหวัง
ค่ะแล้วเจอกันในตอนหน้านะคะ
แน่นอน
อย่าลืมนะคะว่าเกษตรอินทรีย์สำคัญสำหรับชีวิตของ มนุษย์เราแล้วก็ พืชผักต่างๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าใช้สารเคมีก็ จะ มีอันตรายบ้าง แต่เกษตรอินทรีย์ของเรานี่แน่นอนค่ะ จากการวิจัยของ
ค่ะ
Dr. Gon Sukkasem นะคะ
ค่ะ